มวย นะครับนะไม่ว่าจะเป็นมวยชัยยานะครับมวยท่าเสา นะครับแล้วก็มวยลพบุรี มวยชัยยาครับ วันนี้นี่เรายัง ไม่ได้เจอลีลาของเสือรากขาง ของมวยไทยชัยยาครับ ตอนนี้นี่ เป็นการปะทะกันครับ ระหว่าง ปลื้มกมลเจี๊ยบพนากับน้องมิ้งสกชยิมครับ
ก็2 นาทีสุดท้ายครับเรามาดูกันนะครับ
วางขวาครับ
ใครจะได้รับการชูมือนะครับ
เข้าประกบ กระตุกมาแล้วก็แทงขวาเตะขวาครับ น้องพิงครับ เปิดมาบนขยับโยกเข้ามาน้องมิงเตะขวาเข้าไป ปีเชิดกองรัวแล้วครับนะ เดินทางมาถึงช่วงปลายยกแล้วครับ แต่ทั้งคู่ยังคงออกอาวุธกันอยู่ครับ
แม่
น้องมิงเตะขวาเข้าไป ต่อยได้หมัดซ้าย เปิดกมลขยับโยกเดินหน้าเข้ามาต่อยได้หมัดขวา น้องมิงตบได้เข่า
เวลาใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับ
หมด ยก
ครับ
ที่5ยกสุดท้ายครับ
ครับก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามครับ
ครับ
ชกกันเต็มที่แล้วนะครับ
ในเวลานี้ชกกันอย่างเต็มที่ครับแต่เมื่อ จบการแข่งขันแล้วมิตรภาพคือสิ่งสำคัญครับ ความนับถือกันในรุ่นน้องรุ่นพี่ยังคงมีเหมือนเดิม กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้น้องมิงสกชยิมครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ